เราจะไปดูเรื่องราวของช่างซ่อมมือถือรายหนึ่งนะคะเขาบอกว่า เขาเนี่ยใช้โทรศัพท์นะคะปรากฏว่าพบเหาในโทรศัพท์ระบุว่าต้องเตือนประชาชนที่ต้องใช้มือถือแล้วค่ะบอกว่าระวังเหาเข้าหูแล้วไปไข่นะคะ ที่ร้าน iConnect อยู่ที่อำเภอโนนไทยนี่แหละค่ะ ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายมาโนชรานอกอายุ 40 ปีเจ้าของร้านนะคะ เขาออกมาฝากเตือนผู้ใช้โทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะเด็กๆหลังมีลูกค้าเนี่ยเขานำโทรศัพท์มือถือมาซ่อม พอถอดออกนะคะแล้วก็ส่องกล้องเนี่ยเขาก็ไปเจอแมลงตัวเล็กๆมันคือแมลงอะไรเขาก็เลยซูมดู7เท่าเลย ปรากฏว่ามันเป็นเหาค่ะคุณผู้ชม จากการสอบถามนะคะนายมาโนชเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมามีลูกค้านำโทรศัพท์มาซ่อม บอกว่าเนี่ยซ่อมให้หน่อยชาร์จไฟไม่เข้า ตนก็เลยแกะเครื่องดูเพื่อจะทำการซ่อมนะก่อนการซ่อมก็ออกมาเอาออกแกะเครื่องแล้วก็นำมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อที่จะซ่อม พบว่า มีสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นลักษณะแมลงอยู่2ตัว เดินไปเดินมาอยู่ใกล้บริเวณที่เสียบสายชาร์จนะคะจึงถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็ ลองพินิจพิเคราะห์ดูและนำไปเปรียบเทียบกับเขา search Google ดูนะคะว่ามันคล้ายกับแมลงตัวไหนปรากฏว่ามันคล้ายเหาค่ะคุณผู้ชม เขาก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาเจ้าของเครื่อง เจ้าของเครื่องบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ เป็นของลูกสาวเขาเรียนอยู่ในชั้นประถม ตนจึงมั่นใจว่า สงสัยจะเป็นเหาอย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็ มีลูกค้าโทรศัพท์มาซ่อมนะครับ ก็เป็นเด็กประมาณสัก12-13นะครับ โทรศัพท์ ชาร์จไม่เข้าอาการไม่ชาร์จไม่เข้า ก็แกะเครื่องออกมานะครับ แกะออกมาเพื่อจะซ่อม ก็ส่องกล้องดูนะครับด้วยกล้องจุลทรรศน์ตัวนี้นะครับ ขยายมาแล้วเห็นสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง ก็เลยขยายมาดู แล้วก็เขี่ยดูแล้วมันมีชีวิต นะครับไม่มีประมาณตัวหรือสองตัวอีกตัวหนึ่งไม่เจอเห็นตัวหนึ่งมันเดินหนีไปนะครับ ก็เขี่ยดูมันมีชีวิตเลยส่องดู ก็คิดว่าน่าคล้ายๆคล้ายๆเหานะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับว่าการใช้โทรศัพท์นะครับ มันทำความสะอาดนะครับ โดยใช้แอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้ครับ เช็ดประจำนะครับ เช็ดบ่อยๆหรือปัดฝุ่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีสัตว์ประเภทนี้ในเครื่องเนี่ย ระวังมันจะเข้าหูนะครับ ก็เดี๋ยวไป ไข่ในหูก็จะเป็นอันตรายได้นะครับ
พี่มาโนชแกก็บอกนะคะว่าโอ้โหขอฝากเตือนผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงในการใช้โทรศัพท์ต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆใช้แอลกอฮอล์เช็ดหรือว่าพยายามปัดฝุ่นทั้งข้างนอกและข้างในบ่อยครั้งเพื่อป้องกันเจ้าตัวแมลงหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในโทรศัพท์ หากเป็นแมลงบางชนิดเช่นเหาเนี่ยมันอาจจะไปวางไข่ในหูแล้วก็เกิดอันตรายได้นะคุณผู้ชม นี่นะคะก็เกิดขึ้นที่อำเภอโนนไทยค่ะแต่อย่างไรก็ตาม ต้องรักษาความสะอาดของโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนเราใช้กันทุกวันนะคะ ในช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ